ชีวิตที่เราอยากจะเป็น ไม่เห็นต้องเหมือนใคร ขอเสียงอย่างนี้มันผิดตรงไหนไม่ได้คิดไว้ในใจว่ากูแน่ แค่อยากจะรู้ให้ท่องให้แท้ที่แน่ๆไม่มีใครขวางทางได้
ก็ผมต้องบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดเพลงแม่งทำเงียบเลยแต่ผมเปิดเพลงแป๊บนึงนะครับผมปกติจะปิดเกม12หางเพราะว่ารำคาญฟังมาตั้งเกือบ3ปีแล้วครับสำหรับเกมนี้ ต้องบอกว่า เปิดสักหน่อยนะ ให้มันดูน่าค้นหาหน่อยสัก5พอ <laughs> ก็วันนี้ก็มาล่าในเมสเซจนะครับผม ก็บอกว่ากิลนี้เขาเล่นทุกกิจกรรมนะครับผมล่าทุกบอสก็เป็นกิลหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ในมูเปีย เพราะตอนนี้มูเปียนี่กิลดีๆก็หายากอยู่ครับ อุ้ย เฮ้ย เราไปสั่นมาทำอีหยังนะ หาเสาก่อน สังเกตนะครับผมในกิลส่วนใหญ่จะเวล90เกือบหมดเลยนะครับสำหรับกิลนี้ก็ เยี่ยม กิลดังในมูเปียมีเยอะมากนะครับผม เยี่ยมมาก แล้วเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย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  ไอสัตว์ล่าในเมซิสไม่ถึง2นาที Golden Flower ก็โอเคครับผมก็สนุกจุงเบย นะครับผมสำหรับกิลนี้ สรุปมันตายแล้วอ๋อ มันยังไม่ตายกูตกใจ <laughs> สรุปพี่จะเล่น ยังไงครับเนี่ย หอนมันก็คงไม่แรงเท่าไหร่ ตบไปทีนะ เราเป็นแนวหน้าครับ แนวหน้า เออ แม่งไวเว้ย โอ้โหแมวมาปืนใหญ่ด้วย แบบนี้แหละครับที่ต้องการ มันไวจุงเบยอะ หัวกิวสามัคคีกับลูกน้องมาก <laughs> ต้องบอกลูกน้องและหัวหน้านี่สามัคคีกันผมก็มากับเขาด้วยครับงานเนี้ย ไม่รู้วันนี้จะได้อะไรนะครับผม แต่เขาเล่นด้อมให้เรียบร้อยแล้วกูได้เลือดอันหนึ่งก็โอเค สำหรับกิล Golden Flower นะครับ ก็เป็นกิลที่ไดเรมาอยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับ ในช่วงนี้หมูเปียกำลังขาดแคลนคนก็ต้องหากิลที่
ชอบตรงนั้นน่ะมาเล่นทอยเต๋ากันมา
โอเคเลยอะ ได้ยาอะไรมาวะเนี่ย ก็โอเคครับ ก่อนจะลากันครับผม18สักคลิปหนึ่งสดๆ
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ไม่รู้จะจอยไปเจอใครนี่มี18ด้วยไม่ใครซิปมา18พี่ หมาบอดี้สแลม แพ้อยู่แล้วล่ะไดเรมา หมาทองนี่ไม่ต้องพูดถึง
โชคดีนะ
ตายอย่างเขียด ก่อนจากกันนะครับผม ก็ PVP 18สักแมตช์หนึ่ง
วาซัน
อุ้ย
เจอกันหน่อย
หมาทองอีกแล้วเหรอ มึงจะบ้าหรือไงวะหมาทอง ไม่เอาอย่าทำฉัน อย่าทำฉัน โกลเด้น เดี๋ยวก็รีโกลเด้นแล้วเดี๋ยว แล้วกูจะใส่ไอ้นี่ไว้ทำไมวะเนี่ย สิงโต ไม่เอาฉันไม่เข้าไปในหลุม ไม่เอา ฉันไม่เข้าไปในหลุมว้าย จะบ้าหรือไงฉันเข้าไปในหลุม
ล้มไปซะ
ฉันกลัวหลุมเธอก็รู้
สแมชเชอร์
เนี่ยแหละมึง counter attack ไม่ทันนะมึงคิดไม่ถึงเลยใช่ปะล่ะ คิดไม่ถึงใช่ไหม จะบ้าหรือไงวะหมาทอง <laughs> ไม่เอาฉันไม่เอาหลุม มันนี่ค่ะมันนี่ ล่างทางหมดเท่านั้นล่างโถหมดล่างโถมีเชียโก้ ล่างท้องหมดเท่านั้นแหละครับผม หมาทองจะกลายเป็น หมาบ้านเลยครับ <laughs> ทำไงวะ อีก4 วิครับผม skill ไดเลนมา skill พระเอกจะออกมาแล้ว skill พระเอกของผม skill พระเอกของผม หมาท้องอีกแล้วเหรอ หมาท้องไงวะไอสัตว์ไปลงนรกซะเอ้ยไม่ตายตายเย้ ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมใน ช่อง FB ของเรานะครับผมขอบคุณมากครับ
I am finally free. Run away, run away. I'll attack. Run away, run away. Go chase yourself. Run away, run away. I'll attack, I'll attack, I'll attack.